ขอจุด
นี่ไงนี่ไง แค่ตรงเนี้ย นั่นเลยหลังกำแพงนิดเดียวเองเจอเลย มันจะมีตัวกลางที่ซ้อนในแค่นี้ได้อะแค่ตัวเดียว เจอปะ
โอ้ไกลไกลไกล
เห็นมาแล้วเหรออยู่บ้านเหรอ
ถนนอยู่อยู่ถนนอยู่ถนนอยู่แยก
ตายไปบุก ตามกูมา
เออ
ตัวไหนใช่
โอ้ my god
อุ้ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
เหี้ยนี่แหละ
มันอยู่ไหนวะกูหาไม่เจอ ลงว่า
แตกแตกแตก
เสาแถวมึงมีคนเปล่า
ดูก่อนมึง มีอยู่แล้วแหละ ที่บอส มาช่วย โอ้ยเหี้ยโดดเลยว่ะ เหี้ยตีนโคตรแน่น ไงไง อยู่ขวา วิ่งไปหาเพื่อนแล้ว โดดลงมาเจ็บ
โดดลงมาเจ็บ
การมันกันมึงออก เย็ดเก้
โอ้โหตายหมดไม่มีใครรอดเลย
มันก็โดนมาต่อย
มันโดน กูโดนตกกูต่อยมันตาย เฮียจะสวยอยู่แล้วอะเนาะ
ก่อนเลือดจาง
คนอยู่ข้างหน้าเลยนะ
เฮ้ยคนอยู่บนบ้านนี้อยู่ในบ้านนี้ แม่ไม้ยิงไปบ้านนี้
ตายแล้วหนึ่ง
บ้านข้างมีนะ แม่ไม้วิ่งเข้าไป
อยู่ในบ้านใหญ่หลังนึงไปตัวนึง ตายตรงนี้ ตายอีกหนึ่ง ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
กูเห็นแม่ไม้มันบินขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เออก็หาสิ
โดนเลยเฮีย
บนหลังคา
ตรงกู
พื้นดินเหรอ
แรงไม่โดน ใต้พื้นดินพื้นดินอยู่บนพื้นแล้ว
โอเค ถอยไปแม่น้ำถอยไปแม่น้ำ
ใช่ใช่ไปแม่น้ำแล้ว
ตาย
ส้มนะ
ตายสามตายสามหมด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  ทะลุพุ่มไปเลยช็อตเนี่ย ไม่ถือชกบอมมาว่า25 บาท
shotgun นะมีตัวนึงเป็น shotgun
เฮ้ยเฮียมันวิ่งอยู่ใกล้มึงเลยเนี่ย
ใช่วิ่งอยู่ขวามือมึงอะ
ใช่ไง
ซูมอยู่ข้างใน มึงอะยืนอย่างนั้นระวังขวาเย็ดเก้ บอกแล้วว่าระวังขวาเนี่ยมาหน้าบ้านหน้าบ้านเห็นไหมน่ะนั่นน่ะ
โดน
โดน บนบ้านยิงเลยแจ็ค
ไม่เห็นเลย ระเบิด
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวยังอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้าน ตัวดำอยู่นอกบ้าน
แตก
ตัวบนหรือข้างล่าง
แล้วตัวบน
อยู่บนบ้านอยู่บ้านเลยกูหน่อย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 
ด้วย อย่าดันอย่าดัน แม่ฟันนิ่งเลยว่ะ ไอ้เหี้ยมันเป็น shotgun ที่เหี้ยตูนจัดไปเฉยเลย
ไอ้ตูมดันไปทำไมอ่ะ เจอมันละ ตาย เหลือนะเหลือนะเหลือนะ เหลือนะเหลือนะ ย้ำเลย ระวังลูกซองนะ อยู่ทางกู
โอเค
เฮ้ยปอนช่วยหน่อยเอาดิ วู้ฮู้ตายไปดิตายไปดิตายไปดิไอคนเลี้ยงหมู
ลั่นใช่ไหมเรา
เออพูดถึงไอช่องดรอปมีแต่ช่องฝรั่งเฮ้ยคน นัดเดียวค่ะนัดเดียว
คุยกูยิงผีไอ้เหี้ย
ยิงกันไม่โดนอีก
ระวังบนหัว
อยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัว
ต้องเคลียร์ผี
ยิงโดนทุกตัวเลยเฮีย
ระวังซ้าย
มันลงไปข้างล่างตัวนึงอ่ะตรงบันไดอ่ะไม่เห็นเหรอใครอยู่ในน้ำไม่ได้นักบวช
ไม่เห็นนะตรงนี้
ยิงเจ็บทุกตัว มีตัวนึงอ่ะชุดขาวอ่ะ กูยิงกดมันลงตรงไปตรงบันไดอ่ะเห็นยัง
เออมันยังไม่ลงมาสุดไงกูเลยไม่เห็น
ตาย
ชุดขาวตาย
ปัญญานะ
ตายอีกหนึ่ง
มันเล็งกูไอ้เหี้ยคนนั้นอ่ะใช่ป่ะตรงขอบปะ
ใช่ใช่ใช่ มีตัวนึงอยู่ตรงนี้
ข้างล่างเหรอ
ตรงไหนอ๋อถอยไปไกลเหรอ
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
เก็บหมดว่ะ
ตาย
มาตินี่นั่นไง โอ้ เอาดิปอน
อยู่ที่7ตัว
หนึ่งนัด ตาย บนกำแพง
ผีกวนแป๊บนึง
อ้าวไงเฮีย
ประมาณไหน
ตาย เยอะเกิน หนึ่งนัด ตาย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่โอ้เห็นแล้วแล้วแล้วได้ยินเสียงวิ่งอยู่
หนึ่งนัด มีผู้หญิงเจ็บไม่มีที่แอบด้วย
เฮ้ยมันมากลางแล้วพี่
ตายเหลือตัวเดียว
ตัวเดียว อยู่ไหนวะ
ลูกสอง
เอาผมล้างไปผมล้างไป
ตายคู่
เฮ้ย อันนี้ผมไม่เห็นเลยนะยังไม่ทันได้เห็น
ไอ้ที่อ้อมไกลมา
ตีออมไกลมาโดนอีกตีหนึ่งมาซ้อน
เจอคน ตายหนึ่ง
โหระเบิด
ตรงนี้ กูติ๊กให้แล้วปอนเฝ้าให้หน่อยปอนมึงสไนอ่ะ
ได้
ผมมีไฟ
เข้าใจปะ
ไอแฮปตะเกียง
เฮ้ย หนึ่งนัด ตาย เฮ้ยเดินออกมาโล่งเลยว่ะปอน
มีลูกซอง
เอาดิเอาดิ หนึ่งนัดละไอชุดขาวหนึ่งนัด
เป็นฟิวรัว
ชุดขาวตาย
ชาภารกิจให้พร้อม มัน
เฮ้ยอยู่ใกล้เราวะเนี่ย ฮะ เจอมันปะ
ปิง หลบมาละสปาร์คคูณ8ไอเป็นลุง โอ้โหช็อตนี้พลาดหัวดีครับ นั่นไงกูว่าแล้ว
หนึ่งนัดบอล แตกคนป่าไอ้เหี้ย สัตว์กระสุนก็จะหมด เฮ้ย บ้าไปแล้ว
เหี้ยอย่างบ้าคลั่งไอ้สัส
ดูซะแล้วอะไรรอเซอร์ไพรส์พวกมึงอยู่
นู่นตัวไกล ดอกเนี่ยที่ยิงกู
มันชาร์จกูแล้ว2-3 ตัวเลย
ตูนออกตูน
เยอะเยอะ
ลงเช็คกีก่อน มันชาร์จสองตัว
โอ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
โดนหน้าต่าง
เอาแล้วเปิดไปทำไมอ่ะ
ระวังระวังมันอยู่ตรงหน้าต่างเลย
ใครให้เปิดหน้าต่างวะเล่นเกมเนี้ย ถอยนะถอยนะมันแบน เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตรงน่ะ เจ็บเจ็บเจ็บมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อน มันจะชุบเพื่อนมันเจ็บมันเจ็บหนัก
มองไม่เห็นอยู่ไหนวะ
ตาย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 หนึ่ง
ตายแล้วใช่ไหม
ลงมาเลยไอ้เหี้ยจะอยู่บนนั้นทำไมอ่ะ เดี๋ยวตัวเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้วตัวเดียวอยู่ในบนลาน
สวย
ตายหมด
น็อกหนึ่ง อื้อหือ จับกระสุนไม่ทัน
เราไปช่วยเราไปช่วยช่วย
น็อกหนึ่งโล่งเลย นั่นแหละหน้ามึง ลูกซองนะ เข้าในเมืองตัวหนึ่งปอนเข้าในเมืองตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
เหลือตัวเดียว
ในเมืองในเมือง
เก็บฮาคีดีวะ อยู่ตรงนั้นเหรอ เฮ้ยนายโตชูไปแจ๊บก่อนถอยก่อนถอยก่อนปอนไม่ต้องรีบ เอา 3 ดีกว่า
แฟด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 
อ๋อโดนแฟดเอาเลยถ้าจะเล่นอ่ะ
ไปโดนแบบตัวเอง
โอ้ หนึ่งนัดปอน ตาย ไม่ได้เรื่องเลย หนึ่งนัด ตาย ก๊อปเอาหน่อยอะไรสักอย่าง something โดนหนึ่งนัด ในป่าขาดเม็ดเดียว ลูกหมด
ไป
เหลือชุดขาวเหลือชุดขาว
หน้าผมหน้าผม ป่าเข้ามันป่าเข้ามัน
ตาย จานตามผมมาจาน
โอเคระเบิดเข้าไปแล้ว
ตายบุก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 
สวยสวยตามมาอยู่ตามมาอยู่
บุก อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น เอาหน่อยเอาหน่อย ดันมาเลย
ใส่กระสุนใส่กระสุน
ขึ้นไปข้างบน
แล้ว
ตาย เหลือตัวหนึ่ง
มาต่อซ้าย ข้างนอกอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
มันกำลังขึ้นบันไดมา เชื่อผม หน้าผมหน้าผมหน้าผม
ต้นไม้ นี่ไง
สวย
อะไร ซุ่ม
เสียงแล้วกัน อ้อมไอ้สัตว์
เฮ้ย โดนที่อื่นมาเหรอ
โดนหมา
อยู่ไหนบ้างวะ
ที่เดิมแหละยิงตายอีกหนึ่ง
ตรงที่มึงมาตรงที่มึงมาเมื่อกี้
ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมประตู
ร่องเดิมเออ ไม่ค่อยแม่นเลย
ไม่ถึงว่ะ
ตายอีกหนึ่งเดี๋ยวตัวสุดท้าย
ตัวไทยอยู่ข้างนอกอะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ไม่ตาย ในป่านี่แหละ ไอ้สปาร์กนะ
มอสคิวโต้
โดนไล่
มอสคิวโต้ข้างๆกูเลยเมื่อกี้
ตายหมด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  โอ้ดอท
เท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 หนึ่งเทหนึ่งเทหนึ่งไอ้ควาย
What? สามนัด สี่
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ
เฮ้ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ย สี่นัดอะ
มันแปลกๆนะเว้ย
เย็ดแม่สี่นัดอะ กูเหวอไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย